สวัสดี วันนี้มาฟังธรรมะกับพระธุดงค์ จะมาพูดถึงเรื่องของพระธุดงค์ให้ฟัง ถ้าเรามาเรียนรู้สิ่งต่างๆ ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ใฝ่รู้ ผู้ที่จะเป็นนักศึกษา ต้องศึกษาทุกอย่างที่เป็นประโยชน์แก่ตนเอง พระก็เช่นเดียวกัน เป็นพระนั้นจะต้องมีปัญญา เพราะศีลสมาธิปัญญาเป็นองค์ประกอบกัน ถ้าหากพระไม่มีปัญญาก็ไม่สามารถที่จะอยู่ในโลกนี้ได้ วันนี้พระสุพจน์ก็จะมาพูดถึงเรื่องของพระธุดงค์ให้ฟัง พระธุดงค์ก็หมายถึงพระที่จะต้องประพฤติปฏิบัติ ข้อปฏิบัติที่เป็นข้อวัด ภาษาพระเรียกว่าข้อวัด ข้อวัดก็จะมี สิบสาม อย่างที่เป็นธุดงค์ อย่างพระสุพจน์ ฝึก และก็เป็นอาจารย์ด้วย ฝึกคนอื่นด้วย ฝึกตนเองแล้วก็ต้องฝึกคนอื่น ด้วยวิธีฝึกก็เป็นให้เป็นธุดงค์ประมาณหกข้อ อย่างเช่นเมื่อฝึกแล้วก็จะมีนิสัย อย่างนี้อย่างพระอำนาจนี่ก็มีนิสัยเหมือนอาจารย์นั่นเองก็คือเป็นการประพฤติตามอาจารย์ ก็เหมือนกับโบราณ ครั้งพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ พระพุทธเจ้าก็จะถามพระมหากัสสปะว่าได้สั่งสอนอะไรให้กับลูกศิษย์ หมายถึงสิทธิวิหาริก เมื่อเขามาบวช พระมหากัสสปะก็จะสั่งสอนให้ประพฤติปฏิบัติตามนั่นเองเรียกว่าการถือนิสัย นิสัยของพระธุดงค์ก็จะมีตามที่สมาทาน อย่างเช่นพระสุพจน์ ก็มีอาชีพบิณฑบาตเป็นวัด มีอาชีพเดียว ไม่รับกิจนิมนต์เพราะว่ารับไม่ได้ เพราะการ การสมาทานธุดงค์นั้นมันแยกออกจากการที่จะต้องรับกิจนิมนต์ เพราะว่า กิจนิมนต์นั้นเป็นอดิเรกลาภ พระธุดงค์ก็คือพระที่ จะต้องประพฤติปฏิบัติเพื่อขัดเกลากิเลส จึงไม่สามารถจะรับอดิเรกลาภต่างๆได้ หรือไปฉันในที่นิมนต์ต่างๆได้ พระธุดงค์จะต้องมีอินทรีย์สังวรโดยการที่ว่าไม่รับ สิ่งที่เป็นโทษ อย่างเช่นไม่รับ สิ่งอะไรที่ อย่างเช่นสมาทาน บาตรก็ต้องมีลูกเดียว หรือว่าสมาทาน ไตรจีวรเป็นวัตรก็ต้องมี จีวรเพียงสำรับเดียวชุดเดียว จะต้องประพฤติปฏิบัติให้ได้ ให้ครบ จนกว่าจะได้มาใหม่นั่นก็คือช่วงการกฐินนั่นเองการกฐินก็จะมีช่วงออกพรรษาของทุกปี ดังนั้น เมื่อสมาทานแล้วรับแล้วก็ต้องเดาะกฐินโดยการที่ว่าจะต้องดูแล จีวรนั้นให้ครบหนึ่งปีนั่นเองนี่เป็นเรียกเรียกว่าเป็นการสมาทาน ธุดงค์ การสมาทานบิณฑบาตเป็นวัตรก็เช่นเดียวกัน เป็นการ สมาทานเพื่อ ขัดเกลากิเลสเหมือนกันโดยที่ว่าทำไมถึงรับกิจนิมนต์ไม่ได้ก็เพราะว่า จะต้องทำอาชีพชอบเลี้ยงชีพชอบด้วยการบิณฑบาตนั้นเท่านั้น จึงต้องไปเป็น กิจวัตรประจำวันถึงเวลาก็ต้องไป ดังนั้นการที่ จะมาทานสมาทานธุดงค์ได้นั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย ดังนั้นจึงไม่ค่อยมีพระที่จะมาสมาทาน แล้วก็เป็นการสมาทานฉันอาสนะเดียว ฉันเฉพาะในบาตรนี่ก็เป็นธุดงค์ หมายถึงว่าฉันครั้งเดียวในวันนั้น แล้วก็ไม่ใช่ฉันแบบไปที่นิมนต์คือไปฉันในที่นิมนต์จะต้องมีสำรับอย่างนี้ อย่างถ้วยอย่างจานอย่างเงี้ยก็ ฉันไม่ได้เพราะว่าสมาทานก็คือฉันเฉพาะในบาตรนั้น ฉันครั้งเดียวก็ไปฉันที่อื่นไม่ได้เพราะว่า ถ้าหากทำต่างออกไปนั้นธุดงค์ข้อนั้นๆก็จะแตกนั่นเองดังนั้นการที่ พระ สมาทานธุดงค์จึงเป็นเรื่องยาก จึงไม่ค่อยจะมี ในปัจจุบันนี้ แต่พระสุพจน์ก็ ถือว่ายังทำได้ ในเรื่องของการสมาทานธุดงค์ ข้อต่างๆ อย่างเช่นฉันอาสนะเดียว หรือข้อต่างๆนั้นก็อย่างน้อยก็เป็นสิบปีแล้ว ครั้งแรกก็อาจจะสมาทานได้ข้อสองข้ออย่างเช่น เมื่อก่อนนี้อยู่ในหมู่คณะมาก ก็อาจจะได้ ฉันอาสนะเดียวหรือไตรจีวร แต่ว่าพอเราแยกมาอยู่ คนเดียวหรือว่าอยู่น้อยคน น้อยรูป ก็สามารถที่จะสมาทานเพิ่มได้หลายข้อ ดังนั้น ความเจริญของธุดงค์ก็คือสามารถทำได้หลายอย่าง ธุดงค์ เป็นทั้งอริยวงศ์ด้วย ไม่ใช่เป็นเฉพาะธุดงค์ที่เหมือนพระมหากัสสปะ แต่เป็นอริยวงศ์สี่หมายถึงว่า อยู่ในพุทธบัญญัติที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า เป็นวงของพระอริยะ หมายถึงว่าปุถุชนไม่สามารถทำได้ พอดีโยมมาใส่บาตรเดี๋ยวต้องขอพักอขออนุญาตนะโยมนะโยมใส่บาตรนะ อ่ะ โยมก็ทำหน้าที่ของตนในการใส่บาตรทำบุญให้พระ ก็บุญนี้ให้เป็นพละปัจจัยนะโยมนะ ให้เป็นเสบียงให้โยมได้เกิดบุญกุศล ขอให้โยมประสบแต่ความสุขความเจริญในช่วงปีใหม่นี้และตลอดปีตลอดไป จาตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง เขามาพูดต่อสักเล็กน้อยเพราะว่า อยากจะทำวิดีโอที่ได้สิบนาทีเพราะว่า จะไปลองไปลง TikTok ดูเพิ่งจะเปิด TikTok เมื่อ สองสาม วัน พระไปเปิดดูก็ไม่เห็นมีธรรมะดังนั้น อยากจะลงธรรมะไปลงดูบ้างเผื่อจะมีคนดูและรู้จัก การที่พระธุดงค์เนี่ยประพฤติปฏิบัติอย่างไรเผื่อจะมี ลูกศิษย์ ลูกหาชอบแล้วก็มาเรียนรู้ด้วยก็จะได้มีการเผยแผ่ ให้เรียนรู้เรื่องของการประพฤติปฏิบัติธุดงค์ และอริยวงศ์สี่ จะพูดถึงอริยวงศ์สี่ ให้ฟังว่าพระพุทธเจ้านั้นตรัสไว้ว่า ดีอย่างไรหมายถึง อริยวงศ์เนี่ยมีเฉพาะพระอริยะที่จะประพฤติปฏิบัติได้ พระทั่วไปคงจะทำไม่ได้เพราะว่า ไม่สามารถที่จะ พูด ก็คือไม่สามารถที่จะปฏิบัติได้เพราะว่ากิจนิมนต์ทุกวันนี้ ไม่สามารถทำได้นั่นเอง อริยวงศ์ที่หนึ่งหมายถึงการถือบิณฑบาตเป็นวัตรที่พูดมาแล้วนั่นแหละ เพราะว่าไม่สามารถรับกิจนิมนต์ได้มีอาชีพเดียวก็คืออาชีพบิณฑบาตเท่านั้น อริยวงศ์ที่สองก็คือถือผ้าบังสุกุลเป็นวัตร หรือผ้าไตรจีวรเป็นวัตร ก็เลือกได้ทั้งสองอย่าง อันนี้ก็ถือว่า เป็นอริยวงศ์ อริยวงศ์ที่สามก็คืออยู่ในเสนาสนะที่ท่านจัดให้ เพราะสมาทาน อริยวงศ์นี้ไม่สามารถที่จะก่อสร้างได้ไม่สามารถที่จะ บอกขอทำให้เกิดอาบัติได้นั่นเอง ถึงเป็นอริยวงศ์เพราะว่าพระทุกวันนี้ก็ต้องบอกให้สร้าง เป็นการเสี่ยงในการที่จะต้องอาบัติสังฆาทิเศษเพราะ บอกขอนั่นเองขอให้สร้างกุฏิวิหาร จะทำให้เกินขนาดหรือว่า ไม่ให้สงฆ์แสดงที่ให้ ก็ ทำให้เกิด เกิดอาบัติสังฆาทิเศษเป็นต้น ดังนั้น อริยวงศ์จึงทำไม่ได้ อริยวงศ์ที่สี่ก็คือการ ที่ พระยินดีด้วยการภาวนาอย่างเช่น พระสุพจน์นี่แหละ ก็มีแต่เดินยืนนั่งตลอดทั้งวันประพฤติปฏิบัติ เพื่อที่จะรักษาอริยวงศ์ก็ไปทำอย่างอื่นไม่ได้นั่นเองเป็นการเจริญภาวนาด้วยการ รักษาอริยบทสี่ต่างๆเรียกว่าสติปัฏฐานสี่นั่นเอง ดังนั้นข้อธุดงค์ต่างๆจึงจะบริสุทธิ์ได้ไม่ขาด สำหรับวันนี้มาแนะนำธุดงค์กับอริยวงศ์สี่ก็สมควรแก่เวลา โอกาสหน้า ค่อยแนะนำใหม่ ก็ขออนุโมทนากับท่านที่ดูจนจบสิบนาที ก็ขอให้ท่าน มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนา ได้มรรคผลนิพพานทุกรูปทุกนามเทอญ